เอาข้าวหมูกรอบที่ไม่เผ็ด
กรอบ โอ้ นี่ครับ ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบ ร้านประจำสมัยเรียนมหาลัย แล้วนะ ข้าวมันไก่เจ๊เตือนนะครับ จอมบึงนี่ รีเจนท์กินข้าวอะไร
กินข้าวหมูแดง
กินข้าวหมูแดงครับ
กินข้าวหมูแดงครับ
โอ้โห อร่อยไหม อร่อยด้วยเหรอ โอ้โห <laughs> อร่อยไหมครับ
กินจานใหญ่เลยอะ
อร่อยครับ ยายบอกกินจานใหญ่เลย มาม่ากินอะไร
มาม่ากินข้าวหมูแดง
มาม่ากินข้าวหมูแดงใช่ไหม
มาม่ากินข้าวหมูแดง มาม่ากินข้าวหมูแดง
ข้าวมันไก่ด้วย โอ้โห ป๊ากินอะไร
ป๊ากินข้าว
ข้าวอะไร
ข้าวไก่
ข้าวกะเพรา
ผัดกะเพรา
ข้าวกะเพรา
ป๊ากินข้าวหมาเพรา
โอเค มาดูดิ กินให้ป๊าดูหน่อยดิ เคี้ยวอยู่เหรอ เคี้ยวตุ้ยๆ เลย หมาอร่อยไหม โอ้โห กินนะ
กินได้เลย
อื้อหือ เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
สุดยอดเลย สุดยอดยกนิ้วไง โอ้โห ของชอบเขาเลยครับร้านนี้ อื้อหือ
ครับยัง
ครับแล้วรอ
โอ้ย เก่งจริงๆ เลย พรุ่งนี้มาใหม่นะ
ครับ